เอาครับนี่ครับ ชะโดครับชะโดครับ ชะโดครับนะครับ ชะโดเขื่อนครับชะโดเขื่อน โอ้โห
ลากลม
<laughs> โอ้ย เบ็ดลงน้ำเหรอเนี่ย
เฮ้ย
ผมเห็นลากวิ่งเลยอะ ลากวิ่งกันไปที่นู้นน่ะ <laughs>
เฮ้
นี่ครับชะโดหมายเขื่อนครับ นะครับนี่ครับลุงจ้อยอลเวง fishing thailand ครับ
ช่วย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 
ดูตาบอดเปล่าเนี่ย บอกแล้วตะกี้ว่ากัดลูกปลาอยู่ตรงนั้นน่ะ แต่ผมไม่ได้เตรียมทุ่นมา
บอกให้เตรียมมาเนี่ยไม่ยอม
ขี้เกียจนะขี้เกียจ นี่ครับชะโดครับชะโดแม่น้ำครับ ชะโดเขื่อนครับชะโดเขื่อนครับ นี่ครับ ที่ปาดครับ ชะโดหมายเขื่อนครับ <laughs> ชะโดหมายเขื่อนครับครับ หมายเขื่อนทดน้ำครับ ครับเดี๋ยวรอทำใหม่ครับ ครับชะโดอีกหนึ่งครับ เฮ้ยมาเป็นคอกเลยเนี่ย <laughs> มาเป็นคอกเลยครับ โอ้คอกเดียวกันเลยนะเนี่ย ฮะ ยังมีอีกเนี่ย
ตาย หาจะเอากระพงเตะเลย
<laughs> เนี่ยครับ พี่ปาดครับฝันสองแล้ว
จะเอากระพง
นี่ครับ ชะโดครับชะโดเฮ้ย มีอีกเนี่ย
โอ้ยจะเอากระพง
มาเป็นคอกเลยน่ะ เชื่อไหมยังอยู่อีกเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยลงมาเป็นคอกเลยเนี่ย มาเป็นคอกเลยครับ ชะโดเขื่อนครับ ทุ่นลอยครับ ที่ปาดทุ่นลอยครับ ไม่ได้เจอกันมานาน มาเจอกันสอยเอาสอยเอาเรายังไม่ได้เลยอ่ะ สอยเอาสอยเอางานเข้าเลย <laughs> ไอ้เด็กข้างๆป่าแล้ว โดครับชโด เอาครับ เดี๋ยวรอชมตัวต่อไปครับ FC ครับนี่ครับ กระเบนครับ กระเบนครับ กระเบนครับ
บ้าบอจริง
โอ้ย เอา เดี๋ยวทางนู้นก็กิน โอ้ย กระเบนครับกระเบนครับ ดวงครับ นี่ครับ ไปไหนไม่รู้ครับนี่ครับ ข้างล่างนี่ครับ ปาด เวง ตะวิง ครับ หนึ่งตัวครับ
เอาเนี่ย ตรงนี้ออกก่อนดิ
อ้าวไม้ขี้เครือแตกเลย
มาเนี่ยหมุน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 คันเบ็ด หมุนแล้วเอามานี่ หมุนแล้วรอดมา
โอ้ย
เอาคันไปเอาตัวนู้นก่อน
งานเข้าหมดเลย
เอาตัวนู้นก่อน
ไอ้นี้ช่างมาก่อน
เอาตัวนู้นก่อนไป
ตัวนู้นก่อนครับ
ไปกิ้ว
กิว นี่ครับหนึ่งตัวครับ ลุงจ้อยอลเวง fishing thailand ครับหมายเขื่อนครับ น้ำแม่งไหลเข้าด้วยไปนู้นเดินออกข้างนอก น้ำมันหมุน น้ำมันหมุนครับน้ำมันหมุนตักไม่ได้
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย อ๋อ
ดวงครับ เนี่ย กลัวหลุดนะครับนี่ครับ ปาดครับ ดิ้นกันไปจะตกน้ำ <laughs> ไม่ได้เปิดหน้าลอกไปด้วย โอ้ยเซ็งเลยวันนี้ <laughs> ใช้มือถ่ายครับ หมุนลอกครับลำบากครับ นี่ครับ
อย่างฮาสวิงปูดรั่ว
<laughs> เดี๋ยวเอาเข็มออกก่อนเข็ม เดี๋ยวไปเอาเข็มออกก่อนครับ ยังไงยังไม่รู้เลยครับ หมายเขื่อนครับ เขื่อนทดน้ำบางปะกงครับ หน้าเขื่อนทดน้ำบางปะกงครับเดี๋ยวชมครับ เดี๋ยวเอาเข็มออกก่อนครับ นี่ครับมันจะมีเข็มพิษอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้มีสองนะครับ ต้องระวังนะครับ ร้องหาญาติเลยนะครับ นี่ครับ วันนี้ครับ งานเข้างานเข้า นี่ครับเบนครับ ครับเบนครับ นี่ครับกระเบนครับ อาจไม่หิ้วจะถ่ายรูป ไม่หิ้วเลย ไม่หิ้วเลยจะถ่ายรูป เรียกมาถ่ายก็ไม่มาครับ เลือดเดียวสองตัวเลยครับ งานเข้าเลยครับ นี่ครับของจริงครับ ตัวครับ ลุงจ้อยอลเวง fishing thailand ครับ นี่ครับ หมายเขื่อนทดน้ำบางปะกงครับ เลือดเดียวสองตัวเลยครับ เลือดเดียวสองตัวครับเขื่อนทดน้ำบางปะกงครับ วันนี้ครับวันอาทิตย์ครับ อาทิตย์ที่17หรือ18ไม่รู้ครับเอาครับเดี๋ยวรอชมต่อครับ เอาครับปล่อยครับ จ้อยอลเวง fishing thailand ครับปล่อยครับ ปล่อยครับ ไป ปล่อยไปแล้วครับ คืนสู่ธรรมชาติครับ ไม่เอาครับ เอาครับกดติดตามให้ด้วยนะครับลุงจ้อยอลเวง fishing thailand ครับ นี่หมายเขื่อนครับ เนี่ยครับ เยอะเหมือนกันครับ ขออนุญาตถ่ายหน่อยครับ ได้ไหมยังวันนี้ ขออนุญาตถ่ายหน่อยครับ นึกว่าได้เยอะแล้ว ได้มั้ยยังครับ วันนี้ได้มั้งยัง จะมาเอากำกามให้ไม่ได้นะ <laughs>
ไม่ได้โชคดี
เป็นไงครับ ประสบความสำเร็จยังวันนี้ เจอมั้งยัง
ได้ตัวเล็ก
เนี่ย ผมได้ตวงสักโลมั้ง นี่กระเบน ปล่อยคืนเขา กินเราก็ไม่กิน คืนขอบคุณมากครับขออนุญาตถ่ายหน่อยครับ เอาครับขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ ผัก ตะกัวมันเล็กไปเนี่ย ตะกัวมันเล็กไปเนี่ย ตะกัวอย่างน้อยก็ต้อง80 กรัม
มีน้ำผึ้งใหญ่
ผมใช้อยู่80 กรัมแต่น้ำอย่างนี้ต้องใช้100แล้ว ต้องเปลี่ยน โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย เอาครับหมายหน้าเขื่อนครับ เดี๋ยวก็จะกลับอยู่แล้วครับเนี่ย เดี๋ยวต้องไปรับหลาน องครักษ์อีกครับนครนายก เจอมั้งยังครับ
สองสามตัวปรากฏ
อ๋อ
เอาแล้วไปนะ ผมไปตัวนึงมันขาด
<laughs> เอาครับเดี๋ยวจะกลับแล้วครับหมายเขื่อนครับวันนี้ครับนี่ครับ หมายเขื่อนครับ กระเบนก็ปล่อยครับ เดินเหนื่อยปล่อยครับได้ล้างครับได้ล้าง ให้ชมกันหน่อยครับ ช่วยกดเป็นกำลังใจกดติดตามให้ลุงจ้อยอลเวง fishing thailand นะครับทีแรกว่าจะไปตกปลาชะโด แต่ก็ ไม่ประสบความสำเร็จน้ำท่วมครับเข้าไม่ได้ก็เลยมาเขื่อนครับ เอาครับ นี่ครับ ตวงครับ ไม่เฮวครับ น้ำลงแรงแล้วครับ เนี่ยครับน้ำลงแรงแล้วครับ แต่จริงๆแล้วตกได้แป๊บเดียวเองครับ วันนี้ญาตินักตกปลาค่อนข้างเยอะครับ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงจ้อยอลเวง fishing thailand ด้วยนะครับฮะ ไม่เอาปล่อย ปลากระเบนก็ปล่อยครับเอาครับเนี่ยครับหมายเขื่อนครับวันนี้ ก็มาตกกันค่อนข้างเยอะครับตะกี้ที่ปิดหน้าจอไปแป๊บก็เพราะปลากินเบ็ดครับไม่ได้ครับ ก็ได้หางจิ๋วนะครับดวงครับ นะครับ กระเบนไม่รู้ถ่ายไว้เปล่าถ่าย เดี๋ยวลงคลิปครับ กดติดตามให้ลุงจ้อยเยอะๆด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจมา ติดตาม มาตกครับที่เขื่อน และหมายอีกหลายๆหมายครับ ที่จะไปครับแต่นี้ว่าช่วงนี้พายุเข้าครับ ก็เลย มาที่เขื่อนนะครับ เดี๋ยวลุงจ้อยขอปิดคลิปกันครับแล้วเดี๋ยวจะต้องไป รับหลานนี่ครับเอาครับสวัสดีครับ